นี่พี่น้อง แตนฝ้ายครับ แปลกดี รังเป็นแบบนี้ครับ แตนฝ้าย แตนฝ้าย มาเต็มเลย ขอสุกเด้อ เด้อ โหดครับ อยู่กับหำโลดครับ พูดอะ เต็มหำเลย โอ้ ล่างก็นอนต่อเลยครับ ลูกนิมิต นิมิตโชคลาภ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคก มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาหาต่อคือเก่านะครับ ก็ตอนแรกว่าจะไปเปิดรายการอยู่หมายที่เราจะไปซ้ำเมื่อวานนี้นะครับ แต่ขี่รถมาตรงนี้ผมมาเห็นต่ออีกชนิดหนึ่ง หรือว่าแตนก็ได้นะครับ บ่รู้ว่าทางอื่นเรียกอะไรเนาะ แต่บ้านผมน่าจะเรียกแตนฝ้ายครับ บางบ้านเขาก็เอิ้นต่อล่อฝ้าย ทรงฮามอยู่พี่น้อง โอ้ เข้าไปเบิ่งได้ยังไง เป็นอย่างนี้ได้ปะ อย่าแตกมาตอดเด้อ อู้นครับ โอ้ พี่น้องบ่เห็นจ้อยเนาะ กล้องมันซูมบ่ได้ ผมบ่ได้เอากล้องใหญ่มาเด้อพี่น้อง มันมืดครึ้มคือฝนนี่ตกนะ มันเก็บยาก เดี๋ยวใส่ชุด เอาลงมาเบิ่งกันพี่น้อง อุ้ย บ่เคยได้เลยครับเนี่ย ต่อแบบนี้นะครับ ต่อหรือว่าแตน แตนฝ้ายฮังใหญ่ๆ มันสิเฮ็ดไอ้นั่นหลอดขาวๆ เนาะพี่น้อง ไผรู้จักก็บอกได้เลยครับว่ามันเป็นแบบใดนะ เดี๋ยวใส่ชุดก่อนพี่น้อง เอามาเบิ่งกัน <laughs> ตุนอันนี้ไว้ก่อน บ่ได้ต่อหัวเสือก็บ่เป็นหยัง <laughs> อันนี้ก็ได้ก้อยแหละครับ กะผู้ใดชื่นชอบการหาต่อ หาผึ้ง หามิม หาแมง สไตล์หนุ่มบ้านโคก คนขอนแก่นกะอย่าลืมช่วยกดติดตามด้วยครับ ช่องหนุ่มบ้านโคกนะครับ แล้วก็ฝากทั้งแฟนเพจหนุ่มบ้านโคก แล้วก็ติ๊กต็อกหนุ่มบ้านโคกไว้แด่นะครับ มื้อนี้ก็ขอให้หมานนะครับ ก็ได้ต่อนี่แหละ แตนอะไรนี่แหละ ไปเบิ่งกัน ไป ไปพี่น้องลุยครับ <laughs> ได้แตนนี้ไปให้พี่น้องเบิ่งก็ยังดีนะครับ ถ้าเกิดบ่ได้ต่อเด้อ เดี๋ยวมุ่นเข้าไปก่อนครับ ไม่รู้ว่ามันหายบ่เด้อพี่น้อง รังอยู่ทางนั้นเลยครับนะ โอ้ แม่ดำคือมึกเลย เป็นแบบใดวะ เดี๋ยวเลื่อยลงมาเบิ่งกันครับ เดี๋ยวเลื่อยลงมาเบิ่งกันเด้อพี่น้อง หายบ่วะ ขาดแล้ว นี่ครับ ตัวเป็นแบบนี้เด้อพี่น้อง เขาเอิ้นแตนฝ้ายบ่วะ บ่รู้เด้อ ดุอยู่ครับ อันนี้รังเด้อ เป็นแบบนี้เนาะ นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน จับแบบใด สิหลุดมือบ่พี่น้อง จะแบบใดวะ เดี๋ยว กรรไกรตัดกิ่งตัดเอาดีกว่าพี่น้อง นี่พี่น้อง แตนฝ้ายครับ แปลกดี น่าจะได้อยู่วะเนาะ รังเป็นแบบนี้ครับ แตนฝ้าย แตนฝ้าย โอเค ไปหาต่อหัวเสือกันครับ ได้กินอยู่วะเนี่ย <laughs> โอ้ย แจ๋ว โอเค หลังจากเราจัดต่อฝ้ายแตนฝ้ายนะครับก็เลาะกันมาอีก ส่องมาเลาะแถบเก่าเมื่อวานนี้นะครับ เหมือนมีตัวลงครับไกลๆพูนพี่น้อง สิบอกจั่งใดนะครับไกลพูดอ่ะ พูนเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันถ้าเกิดผมบ่หลงส้นนะครับ หวังว่าสิแม่น <laughs> บ่แม่นตาฝาดนะพี่น้อง จอดรถไว้ข้างนอกพูนไกลๆพูนพี่น้องแล้วก็เดินตามมาครับ ฟุกเสยเลยครับ อยู่ข้างหน้านี่แหละ ต่อ โอ้ยังพันขา น่าสิตั้งดินนะพี่น้อง แวบ ปั๊บ แม่นแท้ตั้งดิน บัวใหญ่ บัวใหญ่ กลมๆนั่นนะพี่น้อง เอาละครับ มาป่านนี้ <laughs> เดินมาถึงม่องมันพอดีครับเนี่ยมันลงนี่นะพี่น้อง ขึ้นช่องนี้นะครับเนี่ย ฟ้าบ ไปบ่เป็นการเสียเวลาพอต่อครั้งแรกแล้ว เอาไปเอาชุดมาจกกันเลยครับ คัก โอเคพี่น้องก็พร้อมแล้วก็ลุยนะครับ อากาศร้อนอบอ้าว ตั้งดินนะครับ เสียดายมันบ่ใหญ่เนาะ ไม่งั้นจะแจ่มกว่านี้อีก เราไปจกหูขอโชคลาภกันดีกว่านะครับ <laughs> อึ๊บ อย่าเข้าออกอย่าเข้าออก อย่าเข้าออกอย่าเข้าออก ออกมาเต็มเลย ช่วงแรกนี่ก็จะลุมหลายหน่อยนะครับ แต่โดนๆไปมันก็จะ หายเป็นช่วงๆ การเอาต่อนี่ก็บ่ได้ลีลานะพี่น้อง บางท่านก็มาบอกว่าผมลีลานะครับ เขาเอาต่อไปพร้อมก็ถ่ายคลิปไปนำนี่เขาจะ รีบเอารีบไปบ่ได้นะครับเพราะว่า มันต้องมีคอนเทนต์ไปลงให้ผู้ชมได้เบิ่งนะครับ อย่างเช่นไฮต่อนะครับ เราก็ต้องถ่ายนะครับดีๆให้ผู้ชมได้เห็นนะครับ มันบ่แม่นของง่ายนะครับ มันบ่แม่นลูกนิมิตอยู่ในวัดนะครับเราจะได้เอาทองมาปิดได้นะครับ มันเข้าใกล้ยากจ้ะ ลางคนเพิ่นก็อยากเบิ่งนะครับแบบนี้เบิ่งใกล้ๆนะครับ มันเป็นแบบใดแดมันมีอย่างเดียวครับ แบบนี้นะครับ ก็ ขอให้เข้าใจกันเด้อพี่น้อง แล้วก็คือบ่ฟ้าวเอาเดี๋ยวไม่ได้อย่างมันจะรีบทำไมครับชุดมันก็กันได้นะครับแต่คือบ่รู้ว่าผมจะฟ้าวไปอย่าง เดี๋ยวตัดแต่งสถานที่หามุมกล้องให้พี่น้องได้เบิ่งงามๆก่อนนะครับ โอเค โอเคพี่น้องหั่งกับเท่าลูกบาสนี่แหละครับ เนี่ย ค่าอยู่ แม่ลุมหลายเติบ เห็นบ่ล่ะ เดี๋ยวอยู่ครับ ง่วงกันนอนต่อเลยครับ ลูกนิมิต นิมิตโชคลาภ โอเคเดี๋ยวมาจกเบิ่งกันนะครับ ได้หลายบท นางพญานางพญา โอ้ ทางมัน โอเคครับได้อยู่พี่น้องนั่นน่ะ แผ่นแรกบ่มี งามอยู่ หนึ่ง สอง สาม สามแผ่นครับ พาไปเบิ่งข้างนอกงามๆ เนาะ ต่อบ่เยี่ยวใส่กล้อง โอเค ออกมาแล้วด้วยครับ กะ อู้ ตามไกลทางนี้นะครับ เดินมา โอ้โห บักไกลเลย ถึงเริ่มตาม กะ นี่นะครับ ได้จากสามชั้นอยู่ นี่ พอได้ตำน้ำพริกอยู่ ส่ำนี้เลยครับ ฮังใหญ่ๆ เขาเอาไปหมดแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวจะเลาะไปอีกนะครับ ก็หวังว่าเฮาสิฟลุกอีกพี่น้อง ฮังนี้ก็โชคดีนะครับ เพราะว่าส่องเห็นไกลๆ ว่ามันลงแล้ว ก็บ่แน่ใจนะครับ แต่ว่าเดินตามทางมันไปเนาะ เดินไปเรื่อยๆ แล้วไปพ้อแม่มันบินลงพอดีนะครับ ก็ฟลุก นี่แหละครับ คนฟลุก ไป ลุยต่อครับ ลงมาส่องทุ่งนี่ ฝนตกแล้วพี่น้อง โอ้ย ยังได้จบคลิปเฮาอยู่นะครับ ไป หาที่พักร่มก่อนนะครับ บ่งั้นนี่เปียกแน่นอนพี่น้อง มาแล้วพุ้นเด้อ มืดตึ๊บเลยพี่น้อง ไปครับ ขับรถหนีฝนมานะพี่น้อง แต่เปียกหน่อยหนึ่ง <laughs> พุ้นครับ มันตกไปพุ้นแล้วดูพุ้นเด้อ มาส่องอยู่นี่เนาะ ส่องเล่นไปนะครับ ส่อง โอ้ มีโตลอยมานี่ครับเนี่ย มานี่ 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 มันเสียบลงนั่นครับนะ ข้างต้นไม้ต้นใหญ่เป็นพุ่มเลยนะครับ ปลายนิ้วผมนะ ฟลุกอีกแล้วครับ อาจจะฮังบ่ใหญ่นะครับ แม่บ่หลายปานใด ก็เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกัน อาจจะเป็นฮังสุดท้ายของคลิปนี้ มื้อนี้แล้วนะครับ ก็สิกลับบ้านละ โอเคละ พอแล้ว <laughs> ดีกว่าแห้วพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันครับ หวังว่าสิอยู่ต่ำๆ เนาะ ไป โอเคพี่น้องค่ะ เห็นจุดต่อลงแล้วครับ น่าจะอยู่ต่ำนะครับ น่าจะบ่อยู่เทิงต้นไม้เนาะ มันลงข้างหน้านี่ครับ ทางหน้านี่ด้วยเนี่ย เดี๋ยวเราลุยป่าเข้าไปก่อนครับ โอ้ หกครับ พู้นน่ะ บ่แม่นง่ายๆ เด้อพี่น้อง ขากลับนี่ผมสิจำทางกลับได้บ่เด้อ ปั่นก่อนครับ ไป บุกไปถึงใกล้ๆ ก่อนเด้อครับ เข้ามาฮอดแล้วครับ เนี่ย ต่ออยู่นี่เนาะ ข้างหน้านี่เลยนะ ใกล้ๆ นี่ อู้ บินขึ้นบินลงหุนหวั่นเลยครับ ฮังน่าจะบ่ใหญ่ครับ นี่ขึ้นมานี่ครับ ตั้งดินแน่นอนครับ อีกหนึ่งฮังของเรา ฟ้าบ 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 ใกล้ๆ นี่เลย อู้ เสียว มันคือสิตอดผม ไปพี่น้อง ใส่ชุดแล้วก็เข้าไปลุยกันครับ แต่อยู่นี่แหละ ไกลๆจากหน่อย เดี๋ยวต่อ ตอด ไป ไปครับแต่งตัวแล้วลุยกันเลย ย้ำอีกครั้งว่าบ่ได้ลีลานะครับ การถ่ายคลิปเอาต่อมันก็ต้องช้านะครับพี่น้องถ้าเกิดถ่ายเอารีบเอาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมัน ก็สิมีอะไรให้คนดูได้เบิ่งครับ ต้อนรับแล้วครับ สองสามโต เบิ่งกัน สีได้ ปลาเข้าไป ต่อแล้ว นั่งอยู่สิ โอเคแล้ว โอ้หนามด้วยเนี่ย เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวทางหนาม เดี๋ยวทางได้ง่ายแล้วครับ มาเต็มเลย จัดเต็มให้ผมเลย ขอสุกแก เด้อ โหด หลังนี้โหดครับ ดูกับหำโลดครับพูดอะ เต็มหำเลย ตอดถ้าบอกมีชุดนี่ตายแน่นอนพี่น้อง อย่าไปเฮ็ดเล่นเลยครับ โอ้หลุมหนัก ชิต โอ้ น้อยกับบ่น้อยเลยพี่น้องใหญ่กว่าห้างแรกอีกครับ ดูขนาด เดี๋ยว เอาสิตัด ใบไม้ออกให้เห็นขนาดที่ ทั้งหมดของมันนะครับว่ามันมีขนาดเท่าใดเนาะพี่น้อง บ่ต้องรีบครับมันตอดบ่เข้านะครับพี่น้องชุดเขาป้องกันได้นะครับบางคนบอกโอ้กับฟ้าเอาเด้อเท่าหน่อย มูสิย่านหยังนะครับ มาพี่น้องจัดการแล้วนะครับ โอเคอยู่ <laughs> กูบ่ได้เนาะ ขนาดไม่ได้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันตัวจะหลายบ่ โอ้ เอาลากอยู่ครับพี่น้อง งามอยู่งามอยู่ นี่ครับเห็นบ่ ขาวๆเลยพี่น้อง ได้จาก3ชั้นนี่แหละครับ ไล่ไม่ออกดีๆก่อน โอ้แตกนิดหน่อย เป็นไงโอ้ขาวอยู่พี่น้องพูดอ่ะ เดี๋ยวไปสรุปผลงานอยู่บ้านเฮาหน่อยครับ ไป เดี๋ยว โอเคกะกลับมาบ้านแล้วเด้อพี่น้องกะขี่รถหนีฝนมาครับโอ้เกือบบ่รอดไหม รังที่สองที่เขาได้ก็งามอยู่นะครับ รังที่สองนี่ถึงขั้นกับว่าแตกออกเลยนะครับโอ้ยังเหลือตัวอยู่ด้วยเด้อ ว่ามันไล่เบิดแล้ว ลูกพี่อย่าตอด นี่ครับแตกออกไปเลยพี่น้องขอบข้างนะครับกองโอยะอยู่เลย เดี๋ยวค่อยไปนึ่งเนาะ อันนี้รังแรกนะครับ ต่อหัวเสือรังแรกก็ น้อยๆหรอกครับ <laughs> ก็พอได้อยู่จาก 2-3 ชั้นอันนี้ก็ได้จาก3ชั้นนี่แหละครับเนี่ยก็ประมาณนี้แหละดีกว่าบ่ได้เนาะส่วนอันนี้เพื่อน บอกว่าเป็นแบบหายากเด้อพี่น้องผมเอาไปโพสต์ใน Facebook นะครับ มีหลายคน มาบอกว่า แถวบ้านนี่บ่ค่อยมีครับบางท่านนี่เป็น10 ปีกับบ่เห็นก็มีนะครับถ้าผมรู้ว่ามันหายากนี่ผมบ่เอาด้วยนะ <laughs> ก็อย่าว่าผมเด้อพี่น้องอย่าดราม่าเด้อผมก็บ่รู้นะครับ เห็นมันเป็นตาเอาก็เอาแหละครับเนี่ยเดี๋ยวลองกินเบิ่งบางท่านก็บอกว่าแซ่บซั่นว่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับมันจะเป็นแบบใดตัวอ่อนมันเป็นแบบใด บ่รู้คือกันครับไม่ได้แกะเบิ่งเลย ก็สิเป็นหนอนนะวะเนาะพี่น้องโอเค กับผลงานมื้อนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยครับ จังไดถ้าชื่นชอบคลิปของหนุ่มบ้านโคกกะอย่าลืมช่วยกดติดตามด้วยนะครับ มื้อนี้กะขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ